ไปทำงานให้
คนหนึ่งดังมาก
คนระดับ ดังมากระดับโลกคนหนึ่ง
ได้ยินมาว่าเอาเครื่องบินส่วนตัวมารับมึงเลย
<laughs> ใช่ ระหว่างทำไม่มีปัญหาเลย รู้สึกว่าโอเคได้งานโอเค แล้วมันเป็นงานเป็น port เราอ่ะมันเหมือนขึ้นเรซูเม่ได้เลยว่าโหเราเคยขึ้นบินเจ็ตมาทำงานที่นี่ แล้วก็ได้ไปทำงานกับเขาในช่วงที่ชีวิตเขากำลังว้าวุ่นว้าเหวเป็น artist แล้วก็เป็น businessman ที่โคตรประสบความสำเร็จเลยตอนนั้นทำงานเสร็จผ่านไป ก็ได้ทำงานกับคนที่เหมือนเป็น associate กับเขาเขามาจ้างเราต่อแบบเฮ้ยมึงแม่ง
อ่า ก็คือเป็น sub ง่ายๆเป็น sub มาจ้างต่อ
ใช่แบบเฮ้ยนี่มึงทำงานใช้ได้เนี่ยทำงานต่อกูป่ะซึ่งตอนนี้เราไม่ได้ผ่าน specular แล้วเราดีลกันเองแล้ว
อ่า
เราก็ไปทำทำทำไปเรื่อย ด้วยความที่เขามีความเป็นมาเฟียเนี่ยอย่างตอนทำงานเนี้ยเขาก็จะสูบกัญชากินวอดก้า แล้วก็เวลา meeting กันเงี้ยไม่รู้ว่าเป็นเกมการเมืองอะไรของเขาเขาจะให้ลูกน้องเนี่ยหยิบปืนมาให้เขาแล้วเขาก็จะเหน็บให้เราเห็นตลอดนะ จงใจให้เห็น แล้วก็เวลา
ในระหว่างที่คุยงานนะ
ใช่ แล้วก็ดูกัญชาแดกเหล้าอยู่งั้น
โรคจิต อ่า
แล้วก็ เวลาเขาคุยงานกับชาวบ้านที่เขาไม่ชอบเนี่ยเขาจะมี way ในการกดคนอื่น หรือว่าเอาเปรียบคนอื่น โดยที่เราสังเกตและเห็นว่าแบบ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ในวันหนึ่ง
ไหวตัวไหมตอนนั้นที่เห็น
ไม่ไหวตัวก็
ก็ยังคิดว่าเป็น one of them อยู่
ใช่ก็ยังรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน
อ่า
รู้สึกว่าแบบเอ้ยเขา
อ่า
treat เราดีเว้ยแม่งเราไปต่อได้เว้ยแล้วเงินมันโอเค
อ่า
ก็ทำไปทำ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 ไปประมาณ2 เดือน จนงานมันเสร็จ เอ๊ะมันไม่ได้ตังค์วะ ซึ่งอันเนี้ยไม่มีสัญญาอะไรด้วยนะ
แล้วเขาเอางานไปใช้ปะ
เอาไปใช้บางส่วนบางส่วนไม่ได้ใช้ทั้งหมด
อ่า อ่า
ไม่มีสัญญาเงินก็ไม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่าต้องคุยแล้วล่ะ พอจะคุยเนี่ย อยู่ดีๆแม่งก็แบบปุ๊บเปลี่ยนพวก เปลี่ยนตาลปัตรเป็นแบบอ้าวกูไม่ใช่เพื่อนมึงแล้วเหรอไม่มึงตอนนั้นก็คุยดีกูอยู่เลย
หมายถึงปฏิกิริยาเงี้ย
ปฏิกิริยาอยู่ดีๆก็แบบหยิบกระดาษขึ้นมาใบหนึ่งแล้วบอกว่าเนี่ยไหนมึงสัญญาว่ามึงจะทำอันนี้ให้ฟรี แล้วก็อันเนี้ยจะทำให้ราคานี่แบบ
What the fuck
มึงเอามาจากไหนไม่เคยพูดเลย ไม่เคยพูดเลย ทุกอย่างที่ต่างขึ้นมาเองมั่วๆแล้วแบบอ่ะกูโดนแล้วกูโดนแล้วงั้นไม่คุยแล้ว หรือไม่คุยอ่ะก็กลายเป็นว่า
มาถึงมึงก็ไม่เจรจาเลย
เออตอนนั้นก็คือเสีย
จบละ
self ไปเลยแบบ เอ๊ะการทำงานครีเอทีฟของเราทำไมมันไร้ค่าอย่างนี้ว่าแบบตอนนั้นคือเหมือน down เป็นแบบ เรียกว่าเป็น state ไบโพลาร์ของชีวิตเลยว่าแบบ
อ่า
จากที่เรากำลังทำงานจะโอเคแล้ว กลายเป็นแม่งอ้าวเงินไม่ได้
แล้วเจอช่องทางที่คิดว่าจะพาไปต่อได้แล้วถูกไหม
ใช่ว่าแบบ เอ้ย ลั่นแล้วบอกแม่แล้วว่าถึงฮอลลีวูดแล้วมาแล้ว
อ่า อ่า
แม่งอยู่ดีๆ ไม่ได้ตังค์ยังไงวะเนี่ยจะบอกที่บ้านยังไงรู้สึก fail fail ที่สุดเลย fail ที่สุดในชีวิตเลย ก็เหวอแดกไปอยู่ประมาณ 2-3 เดือนได้ก็คนก็แนะนำว่าเรามีทั้งหลักฐานมีทั้งงานมีทั้งที่คุยกันมีทุกอย่างเลยเราฟ้องได้ถ้าฟ้องไปมันก็จะวุ่นวายแล้วก็
ไม้ซีกงานไม้ส่งมึง
ฮะ
ไม้ซีกงานไม้ส่ง เชื่อกูคนนั้นอะ
ถ้ามีคนเริ่มขบวนรถไฟขบวนนี้เราก็จะเป็นหนึ่งในนั้นไปตาม
อ่ะ กูเชื่อว่าเดี๋ยวมี
มีมันต้องมีแน่นอน
กูว่ามี
ไอ้นี่มันทำอย่างนี้เรื่อยๆอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราไม่อยากเป็นตัวหัวเรื่อง
เพราะเราเล็กไง
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าใครมันเริ่มแล้วต้องการ support อะเราว่าเรามีของที่จะไปบอกได้ว่าเราโดนเหมือนกันแล้วเรามีหลักฐานทุกอย่าง
อืม
ก็เป็นบทเรียนอีกอันหนึ่งแล้วก็พบว่า เฮ้ย มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนสติว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาวิชาที่เราเรียนมาหรือสิ่งที่เรารักในแต่ละวันเนี่ยชั่วโมงที่เรารักของชีวิตเราเนี่ย ไปยกยอปอปั้นให้ใครได้รวยขึ้นหรือว่าดังขึ้นในขณะที่เขารวยและดังอยู่แล้วนะ เราเอาชีวิตจิตใจของเราเนี่ยมาช่วยมนุษย์ที่ไม่มีโอกาสดีกว่าเรามาช่วยคนที่เขาต้องการเราจริงๆดีกว่า
อืม อืม
หรือว่าไปทำสิ่งที่เรารักจริงๆดีกว่า
อืม
มนุษย์เนี่ยแม่งมองยากมากๆแล้วก็พบสัจธรรมจากตรงนั้นแล้วก็เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ว่าโอเค
อืม
เรากลับมาอยู่กับตัวเองดีกว่า กลับมาอยู่ครอบครัวมา appreciate สิ่งที่รักแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวตนไปทีละจุดดีกว่า
เหตุการณ์ใหญ่ๆสองเหตุการณ์อย่างเงี้ยทั้งที่ถือว่าเป็น big project ทั้งสองอันสอนอะไรมึงบ้างวะแบบ key เลยอะ
ไม่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบที่มันดูดีหรือไม่ดูดีแต่วันหนึ่งอ่ะโลกก็จะไม่ยุติธรรมกับเรา
อืม
ไม่ว่าด้วยจะเป็น ความเชื่อทางศาสนาใดผลกรรมบุญบาปใดหรือว่าการกระทำใดๆการศึกษาใดๆวันหนึ่งมันจะต้องมีคนไม่ยุติธรรมกับเราโลกจะต้องไม่ยุติธรรมนั่นคือสัจธรรมถ้าเราทำใจได้อะ มันจะเป็นเรื่องดี
อืม
มากกว่าขึ้นไปแบบเฮ้ย มันจะต้องเป็นอย่างนี้สิอย่างที่ ฉันคิด
Why me why me ใช่ไหมบางคนอ่ะ
แบบไปฟูมไฟอะไรกับมันหรอกก็มันเป็นอย่างเงี้ยโลกมันเป็นอย่างเงี้ยนั่นคือสัจธรรมอ่ะถ้ามึงรับได้ก็ move on ไปต่อดิ
อืม
แต่ถ้ารับไม่ได้ก็ต้องรับให้ได้อ่ะมันทำไงอ่ะโลกมันเป็นอย่างนี้น่ะอีกเรื่องนึงก็คงเป็น
It's already happened
ความไม่ประมาท
อืม
ที่จะต้องบล็อกตัวเองให้ได้มากที่สุด สแกนให้ดีที่สุด แล้วก็ปล่อยวางซะ เพราะว่าเมื่อก่อนอยากให้มีสัญญาอยากให้มีโปรดิวเซอร์อยากให้มี manager อยากให้มีอะไรก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเขาจะโกงเราอะ
ใช่ต่อให้มึงมี10ใบก็โกง
มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร
จริง
สุดท้ายเขาจะล่อมึงอะเดี๋ยวเขาก็จะล่อมึงแต่ถ้าเขาเป็นคนดีเนี่ย
ๆอืมฮึ
โอ้ย ไม่ต้องพยายามอะไรกันมาก sense มันจะบอกเลยว่าคนนี้แม่งดีใจแม่งได้แล้ว
อืม
เรื่องเล็กๆน้อยๆรายละเอียดของมนุษย์อะพอทำงานมาด้วยกันเรารู้เลยว่าแบบคนนี้มา take advantage คนนี้มาเพื่อส่งเสริมเราคนนี้เห็นคุณค่าของเราจริงๆคนนี้แคร์ครอบครัวเรานะคนนี้แคร์การเงินเรานะ
อืม อืม
การพูดการจาการซื้อข้าวให้กินอะไร detail เล็กๆอ่ะ มันมีรายละเอียดอ่อนหมดอะเมื่อก่อนไม่เคยเข้าใจจนแบบผ่านมาหลายๆจุดแล้วพบว่า เราต้อง treat คนให้ดีเหมือนที่เขาเราอยากให้คน treat เราดียังไงอ่ะเราก็ต้อง treat ให้เขาดีอย่างนั้น
อืม